ในวาระนี้ คณะสงฆ์ และพุทธศาสนิกชน
มาจ้ามื้อนี้
ขอโอกาส
มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะมื้อนี้มีบุญอยู่วัด
เคลื่อนสรีระ
วัดอยู่ วัดหลวงปู่ค่ะ
ของหลวงปู่ ไปประดิษฐาน
มื้อนี้เพิ่นสิเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่
ณวิหารแก้ว
ไปขึ้นกับ วิหารแก้วของหลวงปู่นะคะ
ในอาวาสแห่งนี้
นี่สิเป็นวิหารแก้ว
อันหนึ่งกรรมอันใด ที่คณะสงฆ์ และพุทธศาสนิกชน ได้กระทำแล
เป็นวิหารแก้วที่สิ
้ว
เคลื่อนสรีระหลวงปู่มานะคะ
ในกาลนี้ ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ อันเป็นกรรม
นี่ค่ะวิหารแก้ว เสร็จแล้ว
ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ล้วนเป็นกุศลกรรมทั้งสิ้น
นี่เป็นวิหารแก้วที่สิเคลื่อนสรีระหลวงปู่มานะคะ
ขออุทิศส่วนกุศล นี้
นี่เป็นงานนะคะ
จงสำเร็จ แก่ดวงวิญญาณ
อยู่วัดหนองปะแดงนะคะอำเภอภูเขียวนะคะ
ของหลวงปู่
จังหวัดชัยภูมินะคะ
พระครูถาวรชัยวัฒน์ จงสถิตสถาพ
มาเด้อค่ะมาเอาบุญนำกันเด้อ
ร
มาทำบุญทำทานค่ะ
ในทิพยวิมาน
ทางพุ่นก็สิเป็นโซนโรงทานค่ะโรงทานหลายหลายค่ะ
ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ อุกาสวันทามิปันเตสะ อปราทังขมัทเม พัน มายากตังปุญญังสามิ อนุโม ทิตาพังสามินาค ปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เบิ่งบรรยากาศในวัดคึกคักหลายค่ะ
หลังจากพิธี ขอขมา
เพิ่นมาทำบุญทำทานนำกันนะคะ
สรีระสังขารพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระครูถาวรชัยวัฒน์โดยท่านประธานอำเภอภูเขียวพร้อมด้วยท่านนายอำเภอภูเขียวคณะสงฆ์พี่น้องพุทธศาสนิกชนครับ
ศิษยานุศิษย์หลวงปู่ก็หลายค่ะ
จากนี้จะได้เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงปู่ไปยัง วิหารแก้วเจ้าหน้าที่ นะผู้ปฏิบัตินะครับเรียนเชิญครับส่วนเจ้าหน้าที่8ท่านนะครับท่านนิรันดร์กอบบัวและที่วุฒิอ่อนแดง ผู้ถือภาพถ่ายของหลวงปู่ ท่านเกษียณแก้วมุนมุกครับผู้ถือพัดยศในลำตูนะครับท่านณรงค์เกศเขียวผู้ถือใบตาตั้ง
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเคลื่อนสรีระหลวงปู่แล้วค่ะ
ท่านพิชัยแก้วมุนมุกผู้ถือผ้าไตร
เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ
ท่านปฏิวัติวงเดียวผู้ถือย่ามท่านนิโกแก้วมุนมุกผู้ถือบาทท่านสมชายโพนาผู้ถือตะเกียงและท่านอนุชาแก้วมุนมุกผู้ถือกระถางธูปนะครับ
ส่วนพี่น้องนะครับท่านประธานในพิธีและส่วนราชการทุกท่าน นะครับก็ร่วมนะครับใน กระบวนนะครับที่จะได้เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงปู่ ไปยัง วิหารแก้วนะครับเมื่อสรีระสังขารของหลวงปู่ครับเคลื่อนไปยังวิหารแก้วพระสงฆ์ นะครับจะได้สวดมนต์สรรพคุณ นะครับ เพื่อที่ส่วนกุศลถึงหลวงปู่ครับจากนั้นนะครับก็จะมีพิ